วันนี้ใช้แป้ง ดาวฟ้านะครับกับแป้ง เค้ก ตามมงกุฎนะครับ ทำซาลาเปานะครับ ทดลองดูนะครับ ผลออกมาก็จะไม่ค่อยขาวดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับแป้งสาลีดาวฟ้านะครับ กับแป้งเค้กตามงกุฎ ม่วงนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับให้ใช้ตา โลตัสนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์โลตัสนะครับกับแป้งม่วงนะครับจะดีดีกว่านะครับ เนื้อก็จะขาวกว่านะครับ นึ่งเสร็จแล้วนะครับแป้ง ดาวฟ้านะครับกับแป้งมงกุฎ ม่วงนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แต่ก็จะไม่ขาวมากนะครับเพราะว่าแป้งสาลีตัว ดาวฟ้าเขาจะไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับเรา ห่อนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะนึ่งต่อ มาดูวิธีทำซาลาเปานะครับเราจะทำแป้งเชื้อก่อนนะครับ แป้งเชื้อรอสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับ วันนี้จะใช้แป้ง ลองใช้แป้งดาวฟ้าดูนะครับ นี่นะครับ เราจะทำหัวเชื้อก่อนนะครับหมักแป้งเชื้อก่อนนะครับ สามร้อยห้าสิบกรัมนะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาร่อนก่อนนะครับ ก็จะร่อนก่อนนะครับก่อนที่เราจะนวดนะครับ วันนี้จะลองแป้งดาวฟ้าดูนะครับ ถ้าเราใช้แป้งเค้กอย่างเดียวนะครับ ก็ก็จะมีราคาแพงกว่านะครับ จากสี่สิบนะครับอันนี้สามสิบห้านะครับ แต่ก็จะผสมแป้งเค้กนะครับแต่ เมื่อเรานวดรอบที่สองนะครับเราก็จะผสมแป้งเค้กตามมงกุฎนะครับ นะครับเราก็จะ พักไปก่อนนะครับรอยีสต์นะครับ มาต่อนะครับ อันนี้ตัวนี้นะครับคือยีสต์นะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำนะครับเป็นน้ำอุ่นนะครับสองร้อยสี่สิบกรัมนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะพักไว้ประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ น้ำสองร้อยสี่สิบนะครับ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับยีสต์ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เราก็จะมานวดรวมกันนะครับนวดพอเข้ากันนะครับ อันนี้แป้งหัวเชื้อนะครับ น้ำก็จะประมาณสองร้อยสี่สิบไม่เกินสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ต้องดูก่อนว่าแป้งตัวนี้ใช้น้ำเท่าไหร่นะครับถ้าไม่พอเราก็เพิ่มได้นะครับ ถ้าไม่พอเราก็เพิ่มได้น้ำนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ว่าเราจะต้องเพิ่มน้ำหรือเปล่านะครับ เตรียมน้ำไว้เตรียมน้ำไว้นะครับถ้าไม่พอ ตัวนี้เราจะหมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วแต่อากาศนะครับถ้าอากาศร้อนก็จะประมาณไม่เกินชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ได้นะครับ น้ำน่าจะพอดีนะครับ น้ำพอดีนะครับ สองร้อยสี่สิบกรัม นี่นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะติดมือประมาณนี้นะครับ อันนี้แป้งหัวเชื้อนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับว่าแป้งเราอ่อนขนาดไหนนะครับ ทีนี้เราก็จะ หมักแป้งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะมานวด ตัวซาลาเปานะครับ แป้งตัวนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มา นะครับเราก็จะใส่นี้ อุณหภูมิที่ หมักแป้งตัวนี้นะครับจะอยู่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก ถึง สามสิบแปด นะครับอุณหภูมิที่เราจะหมัก นะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ถ้าอุณหภูมิไม่ถึง สามสิบห้า ถึงสี่ถึงสี่สิบนะครับถึง สามสิบแปด อะไรประมาณนี้ก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับอันนี้ อุณหภูมิน่าจะประมาณ สามสิบห้า นะครับก็จะหมักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ดูขั้นตอนที่สองนะครับ อันนี้แป้ง แป้งดาวฟ้านะครับแปดสิบกรัมนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยกรัมนะครับแป้งเค้ก ตามงกุฎม่วงนะครับอันนี้หนึ่งร้อยกรัมนะครับ อันนี้ก็แป้งว่าวเออแป้งดาวฟ้านะครับแปดสิบกรัมนะครับรวมแล้วก็จะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมก็จะประมาณนี้นะครับ แป้งสองตัวนะครับรวมกัน อันนี้ผงฟูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เราก็จะร่อนรวมกันนะครับ อันนี้เราจะมานวดซาลาเปารอบที่สองนะครับ แป้งตัวซาลาเปานะครับ เราก็จะมาร่อนนะครับ จะร่อนรวมกันนะครับ เราจะพักไว้ก่อนนะครับ แป้งได้แล้วนะครับอันนี้ไข่ขาวนะครับไข่ขาวหนึ่งใบนะครับ เอาเฉพาะไข่ขาวนะครับเราก็จะใช้ส้อมก็ได้หรือว่าแส้ก็ได้นะครับตี ตีจนเขา เกือบตั้งตัวหรือตั้งตัวนะครับ อย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ หรือจะใช้เครื่องตีไข่ขาวก็ได้นะครับ ส่วนนี้น้ำตาลทรายนะครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับ เกลือนะครับครึ่งช้อน ชานะครับ เกลือนะครับครึ่งช้อนชานะครับ น้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมนะครับ เนยขาวนะครับห้าสิบกรัมนะครับ น้ำมันพืชนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับน้ำมันพืชนะครับ เดี๋ยวเราจะมานวดแป้งตัวซาลาเปานะครับ นี่นะครับแป้งเมื่อเราหมักครบเวลานะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้แป้งเชื้อนะครับแป้งเชื้อที่เรานวดรอบ แรกนะครับแล้วก็หมักหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็จะมา นวดรอบที่สองนะครับ ก็น้ำตาลทรายกับเกลือนะครับก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ อุณหภูมินะครับของเอ่อ การเราหมักหมักแป้งเนี่ยนะครับให้ได้ประมาณสามสิบห้านะครับ สามสิบ สามสิบห้านะครับ แป้งเขาจะฟูดีนะครับนี่นะครับแป้ง ที่เราร่อนแล้วนะครับ ก็จะใส่ครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับก็ให้เหลือไว้นิดๆนะครับ ที่นี่เราก็จะใช้เนยสารนะครับเนยขาวนะครับเราก็ใส่ไปนะครับ อันนี้จะเหลือไว้นิดนึงนะครับ สำหรับไว้ทาตอนที่เรา หมักแป้งอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะนวดไปแบบนี้นะครับจะนวดนานหน่อยนะครับรอบนี้นะครับ รอบนวดนี่ก็คือ ก็สำคัญนะครับ น้ำมันนะครับประมาณสองช้อน สองช้อนนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็จะนวดกับโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจะนวด วางไว้บนโต๊ะนะครับวิธีนวดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะนวดกับโต๊ะนะครับเขาจะ เนียนเร็วนะครับแล้วก็ได้เร็วกว่านวดในกระมังนะครับ มาดูวิธีนวดนะครับ แต่ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับถ้า แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาเขาแฉะยังแฉะอยู่นะครับเราก็ใส่แป้งที่เรา เหลือไว้ได้นะครับ นี่นะครับแป้ง แบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันแฉะนะครับเราก็ใส่แป้งเพิ่มอีกก็ได้นะครับ วันนี้ลองแป้งดาวฟ้ากับแป้ง เค้กมงกุฎม่วงนะครับ แบบนี้นะครับการนวดนะครับ ให้นวดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังแฉะอยู่นะครับ เราก็ ใส่แป้งตัวนี้นะครับทำแบบนี้นะครับ ลักษณะของแป้งนะครับ เกือบติดมือแต่ไม่ติดมือนะครับ แป้งที่เรานวดได้นะครับ เราจะนวดไปเรื่อยๆนะ แบบนี้นะครับ แป้งนี้น่าจะพอดีนะครับ นวดแบบนี้นะครับ การนวดแป้ง ซาลาเปาหนึ่งนะครับ ถ้าแป้งเค้กม่วง มงกุฎเนี่ยอย่างเดียวนะเขาจะอ่อนไปนะครับ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราจะนวดแบบนี้นะครับ ประมาณสักไม่เกินสามสิบนาทีนะครับ หรือจนแป้งเนียนนะครับ นี่นะครับก็จะมีความ ให้แบบว่าเกือบติดมือแต่ไม่ติดมือครับ เดี๋ยวนวดไปเขาก็จะไม่ติดมือเองนะครับ นวดไปแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ให้ นวด ให้ใช้มือนวดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้เครื่องนะครับ เพราะว่าเราจะได้สัมผัส แป้งนะครับ ว่าแป้งนี้ มีความอ่อนมีความเนียนขนาดไหนนะครับ ลักษณะของแป้งที่ได้นะครับ คือ เกือบติดมือแต่ไม่ติดมือนะครับ ความความอ่อนความ แข็งนะครับ ถ้าแป้งแข็งนะครับ พอเราไป ไปนึ่งนะครับ แป้งก็จะไม่ค่อยฟูนะครับ ถ้าแป้งอ่อนเกินนะครับ ก็จะไม่อยู่ทรงนะครับ ไม่ค่อยเป็นทรงนะครับ จะต้องให้พอดีนะครับ เราก็จะนวดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใกล้จะได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานวดไม่ได้เนี่ยนะครับ ซาลาเปาก็จะฟูไม่สวยนะครับ เนื้อก็จะไม่เนียนนะครับ ฉะนั้นแล้วเราจะต้องนวดให้แป้งนี่เนียนนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ เมื่อเรานวดได้นะครับ เราก็จะ ทำแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้เนยขาวทานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หน้าเขาแห้งนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับเอาเนยขาวนะครับทานะครับ หน้าเขาจะไม่ได้แห้งนะครับ เราก็จะหมักไว้ประมาณ สามสิบ ถึงสี่สิบนาทีนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ สามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีนะครับ เราก็ใช้เนยขาวทานะครับ เดี๋ยวหน้าเขาจะแห้งนะครับแบบนี้นะครับ เราก็จะเอา ผสมมาเลยนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ ทีนี้เราก็จะมาแบ่งนะครับ โอเคนะครับ